พืชไร่เช่นข้าวโพดอ้อยมันแล้วก็นาเสียหายเยอะมากนะครับถ้าในลำตะคองไม่มีน้ำฝนทิ้งอย่างเงี้ยผมว่าอีกไม่นานเราจะเดือดร้อนหนักแน่นะครับทั้งน้ำกินน้ำใช้วันนี้ก็อยากจะให้ชาวบ้านเนี่ยได้ประหยัดละแล้วคุณจะต้องดูแลการใช้น้ำต่างๆ ตอนนี้นะครับ ฝนเนี่ยไม่มีฝนตกน้อยกว่าที่คาดไว้เยอะทำให้พืชผลเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพืชไร่เช่นข้าวโพดอ้อยมันแล้วก็นาเสียหายเยอะมากนะครับและเราเองก็กังวลถึงเรื่องของน้ำประปาในอนาคตที่ที่น่าจะกระทบเนื่องจากว่าเทศบาลกุดจุกเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่อยู่ในสายลำตะคองเราใช้น้ำประปาจากลำตะคองเอามาผลิตประปาเองถ้าในลำตะคองไม่มีน้ำฝนทิ้งอย่างเงี้ยผมว่า อีกไม่นานเราจะเดือดร้อนหนักแน่นะครับทั้งน้ำกินน้ำใช้วันนี้ก็อยากจะอยากจะให้ให้ชาวบ้านเนี่ยได้ประหยัดละนะครับได้ประชาสัมพันธ์ไปว่าคุณต้องประหยัดแล้วคุณจะต้องดูแลนะครับดูแลการใช้น้ำต่างๆและตอนนี้เทศบาลก็เตรียมการเรื่องน้ำบาดาลแล้วนะครับเพื่อจะแก้ปัญหาน้ำบริโภคก่อนนะครับส่วนน้ำอุปโภค อุปโภคบริโภคเนี่ยเป็นเป็นเป็นที่เราต้องดูแต่เรื่องของเกษตรเนี่ยก็ต้องรอนะครับว่าเมื่อไหร่ฝนจะตกมารอว่า ชาวไร่ชาวนาเนี่ยจะกระทบเยอะขนาดไหนซึ่งวันนี้พืชไร่เนี่ยอย่างเช่นข้าวโพดเนี่ยหลายแปลงไม่ได้เลยนะครับหลายแปลงเนี่ยลงทุนไปเป็นศูนย์หมดเลยนะครับเสียพืชไร่เนี่ยเข้าใจว่า ในในในกุจิกเองน่าจะเป็นเป็นเป็นหลักพันไร่ตอนนี้กำลังเร่งให้ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้ครบอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าภาครัฐภาครัฐจะช่วยจะได้มีหลักฐานในการช่วยนะครับแต่ไปสูบน้ำรถไม่ไหวฮะแต่ของชาวนานี่ยังดีหน่อยชาวนาก็ก็ในที่ที่ต่ำเนี่ยสูบได้แต่ที่ดอนเนี่ยเสียหายครับ